สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ใน Free Fire map เออหมาป่าเดียวดายครับ นะครับ อยู่กับเพื่อนสกายแล็กเหมือนเดิมครับเช่นเคยครับ
เช่นเคยผมก็มาเล่นอย่างนี้ครับ
ไม่มีอะไรเลยนะครับแรงก็ไม่แรงก็ไม่กล้าเล่นนะ
เพราะว่ากลัวรถนะครับ ราชากลัวรถมาครับ
ผมน่าจะได้สายยายิงหัวสกายแล็กยังยังไม่ได้สายยาเลย ผมเล่นมาหลายปีแล้วนะ ผมเพิ่งรู้จัก สายยาราชายิงหัวตั้งแต่ตอนนี้
นี่ฟังผิด มันย่อมันย่ออยู่มันย่ออยู่
ย่ออะไรย่ออะไรย่อพันยาย่อพันยา จัดการล็อกเอาไว้
เอ้ยเอ็มไม่แบบคิดว่าขาด
เออตาหน้าแบงตาหน้าแบง
นี่
อัดหัว อัดหัวเราไง ฉันกำลัง
เดี๋ยวจำจี้มี
ฉันกำลังยืนอยู่ ความผิดหวัง
ไปสิครับ
ให้ไปฆ่าใครไปฆ่าพ่อข้า
แอกเลยครับ
แตกเลยครับ เพื่อนมาบุกเลยบุกเลยเพื่อนบุกเลยบุกเลย เดี๋ยวไอ้วอลมีกี่ลูกไอ้วอลมีกี่ลูก
สอง
สองลูก ตั้งปั๊มยาก่อนเพื่อปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน แอบสนใจมันก่อน เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้ วิ่ง
อะไร
เกือบ
มากับวิ่งเลยนะครับ
ไม่ไม่ไม่ เตรียมไอวอล
ครับ
โดดกระโดดลงไปก่อนเพื่อนกระโดดลงไปก่อน กระโดดลงไปเข้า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 ตรงนี้เข้าตรงนี้เข้าเข้าปล่องสีดำเข้าปล่องสีแดง ลงไป หยิบหยิบหยิบปืนซองหยิบยุกซองหยิบปืนยุกซอง
กูกลัวจัด
มันอยู่มันอยู่นั้น ตั้งบตั้งบตั้งบ
เอ้าเอ้าเอ้าตัดตัดตัดทุกตัวมันออก
โอ้ย
เอาหรอก
อย่าเชื่อทำไมเถอะนายไม่เชื่อ
What the เมื่อกี้มัน กูรอกูพยายามบล็อกแล้วอ่ะ แล้วขอทำปุ่ม เอาปุ่มนอนมา มาตรงนี้
ครับจะเป็นบักไหมครับ ครับปืนสลับรัวนะบางปืนมันก็สลับปืนได้รัวๆเลยนะครับ เพื่อนปืนที่นายสอบ ใช่ไหม
ว้าวนี่แหละ ผมจะเรียกว่าราชา
เออ
ไอ้เตะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย โกงจริง โกงจริงเพื่อน โกงจริงโกงจริง โอ้เพื่อนเราเปล่าเพื่อน เดี๋ยวไม่เพื่อน เตรียมตัวมันมีอยู่ มันมีกำลัง
อุ้ยมึงหมอบมา
เฮ้ยมันหามันด้วยนะเฮ้ย
เอ้ย กูใส่กางเกงสั้นเว้ย
ตอนแรกติด ติดลิขสิทธิ์ไหมวะ
เออใช่ใช่มันติดลิขสิทธิ์
เสียงเพลงดังเสียงเพลงดังเกิน ติดลิขสิทธิ์ไหมวะ ไม่ไม่ติดเถอะ YouTube เออ YouTube
ไอสัตว์เอ้ย
ยู YouTube ดีต้องไม่ติด โอ้ย มันกำลัง
ไปเลย
โอ้
เฮ้ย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 
ยิงเลยยิงเลยเพื่อนยิงเลยมันทะลุไอ้วอมันทะลุไอ้วอยิงยิงมันถูกยิงให้ถูก
โอ้เฮ้ย
มาต่อไหนวะเฮ้ย กองจับทำศพด้วยโอ้
ท้อเลย
อย่างนี้ต้องเปิดร่างปีศาจเต้นเพลงเต้นนี้
ท้อจัด ตื้อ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 
ตึ๊ด
ตื้อ
ตึ๊ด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 
ตื้
ตึ๊ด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 
อ เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ใช่เรา
ไปเลยแมงมุม
เอามันเอาได้เหรอเฮ้ยเฮ้ย ปืนนี้ มันจะอยู่ในสายตามือไม่มีเพื่อน เฮ้ย มันได้อยู่ วะ ไอ้ตัวตัวเพื่อน
ตาย
โอ้ย
กูตายแล้วเอ้ย
โอ้ โอ้เหมือนเดิมนะเพื่อนเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ท้อว่ะเฮ้ย ปืนล่างปีศาจยังไม่ได้อยู่ ปืนปีศาจ
ตื้อ
ตึ๊ด ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
ไปไป
อุ้ย หลังหลังหลังเพื่อนหลัง ตั้งยาตั้ง ปั๊มยากับปั๊มยากับเพื่อนตั้งตั้งวอลอยู่ด้านหลังปั๊มยาปั๊มยาเสาลูกศูนย์ตั้งเต็มไม่พร้อม
ไอ้สัตว์เอ้ย
หนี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  ตั้งวอก่อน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 ตั้งไอวอก่อนเพื่อน
อือ
ฮัลโหลสมอง ตั้งวอก่อน ปั๊มยา ปั๊มปั๊มยาก่อน เอ้ยเพื่อน กด skill กด skill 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 คนมา โดนแน่เพื่อน จับเพื่อน ล็อกหัวด้วยล็อกหัวด้วย ล็อกหัวด้วยล็อกหัวไว้เพื่อน อย่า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 หันมามันจะจะล็อก จะล็อกหัว
แพ้ไอ้สัตว์ แพ้
สวยเพื่อนนั่นไงก็ชนะ
ตักแพ้
เต้นนะเพื่อนเต้นนะเพื่อนเต้นนะเพื่อน
ตึ๊ด
เอาเว้ย
เต่า ต้องแล้วหลังต้อง
ครับเพื่อผมเปิดร่างปีศาจครับ เพื่อผมเปิดร่างปีศาจครับ จริงจัด จริงครับ ผมก็ยังแบกครับผมได้ฉายาราชายิงหัวด้วย วิสกาเวลสามแล้วก็โอ้ยครบครบเลย ถ้าผมเอามาเราสามมาเนี่ย
กดหัว เฮ้ยไอ้นี่ก็อัดหัวกูเหรอ เฮ้ย ไอ้งัดเชือกกูนี่หว่า
ก็จะพูดมันก็จะพูดด้วย
เฮ้ยเทศกาลแบบนี้
จัดการไม่ได้จัดการไม่ได้ วิ่งไปหาพ่อ
เอ๊ะแต่พ่อเดี๋ยวก็ตามบ้าน
ตำราสั่ง กู ถ้าเราชนะนี่ เราคือ
อืม
ถ้าเราชนะนี่
ระวัง วันข้างหน้า คู่ซ่า
วันข้างหน้าอปิลาปูซาวันข้างหน้า
ข้างหน้า
อปิลาปูซากูยังไม่ตายเหลือเฟือจริงๆ
ไอ้คู่ซ่า นี่ครับอีกหมัดของ
เอ้ยวัดบุกวัดยอบอกไม่มันได้ได้เลย
อีหมูหมูปิงปิงปิงคนเดียว
เสียงมาละกองกองใส่มาทุกครั้งใส่มาทุกบาทเสียงมาละกองกองทุกครั้งใส่มาทุกบาท เพื่อนหลังเข้า
เฮ้ยเหลือเพื่อจริงๆเลือดเหลือหนึ่งยังไม่ตายไอ้สัตว์
เอาเหรอ
เอาเว้ย เลือดกูเหลือหนึ่งกูยัง
ปาดคอ
อ๋อเว้ยเลือดกูเหลือหนึ่งกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย เล่นอีกเกมปะ
เสียงมาละกองกองเลยมาทุก
เล่นอีกเกมเล่นอีกเกมปะไปปะ
คลิปมันยาวไปเพื่อนคลิปมันยาวไป เดี๋ยวค่อยไปลงกับคลิปนะครับโอเคนะ
ใครมี